หากจะประสบความสำเร็จในสิ่งสูงสุดของชีวิตอะเราต้องอนุญาตให้ตัวตนของเราอะสลายไปก่อน ปราศจากความชื่นชมยินดีในตัวตนของตัวเอง ซึ่งสิ่งนี้ยิ่งใหญ่กว่าชัยชนะใดๆ ควบคุมตัวตนให้ได้ แล้วเปิดรับแรงบันดาลใจและความศรัทธา ความสำเร็จของไพ่ใบนี้มีราคาที่ต้องจ่ายค่ะ เพราะคุณอาจกล้าทำทุกอย่างเพื่อความสำเร็จ แม้ว่าจะต้องแลกกับจิตวิญญาณของตนเอง ไพ่ใบนี้ยังหมายถึง คนที่พยายามจะแสดงออกว่าบริสุทธิ์ใจ แต่บางทีก็ปิดบังซุกซ่อนบางสิ่งไว้ ถ้าไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นมา อย่าเชื่อคนที่พยายามแสดงให้เห็นว่าตนเองไม่มีมลทิน จนกว่าคุณจะได้พิสูจน์ให้เห็นกับตาตัวเอง แต่ใด ๆ ก็คือคุณได้ไพ่สามไม้เท้ามาคุณมีพลังที่พร้อมจะผลักดันคุณให้ก้าวเดินไปข้างหน้าอยู่ในตัวคุณแล้ว รอเพียงคุณก้าวเดินไปตามเส้นทางที่ใจเรียกร้องเท่านั้น ตอนนี้ถ้าอยากได้รับคำตอบใด ๆ การนั่งสมาธิจะทำให้คุณได้รับคำตอบในสิ่งที่ต้องการค่ะ